สำหรับหญ้า หรือหญ้าที่อยู่ในไร่ของบ่าวโรจน์นะครับ บ่าวโรจน์ก็จะตัด เอานะครับไม่ใช้สารเคมีในการฆ่าวัชพืชนะครับ ไม่ใช่ว่าสงสารมันนะครับไม่ใช่เลยนะครับเพียงแต่ว่าต้องการให้อย่างน้อยนะครับหญ้า เหล่านี้นะครับ อุ้ม หรือปกคลุมหน้าดิน ไม่ให้มันแห้งจนเกินไปนะครับในหน้าแล้งนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ตามตามที่บ่าวโรจน์ ไป อ่านไปศึกษามาเนี่ย ปริมาณที่หญ้า มีอยู่ในไร่เนี่ย รากของหญ้านี้ก็จะช่วย ในการสร้างออกซิเจนนะครับทำให้ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ อันนี้คือส่วน ดีข้อดีของ การไว้หญ้า ระดับหนึ่งนะครับคือบาวโรจจะใช้ตัดเอานะฮะ อันนี้ก็เข้ามาตัดตัดทุกวันครับบ่าวโรจมีไร่ไม่เยอะนะครับ ฉะนั้นการที่จะมีอะไรทำได้ด้วยตัวเองโดยไม่ได้ใช้ เครื่องทุ่นแรงโดยไม่ได้ใช้เงินนะครับในการ ใช้จ่ายก็ก็จะเป็นการ ถือว่าคุ้มนะครับเพราะบ่าวโรจ มีสวนยางแปลงเดียวแล้วก็ไม่เยอะ ทำเองได้ครับก็เลยต้อง ต้องลอง ทำในสิ่งที่คิดว่า มันไม่ได้ลงทุนมากนะครับอย่างเช่นตัดหญ้าก็จะค่อยๆตัดไปอันนี้ อันนี้เริ่มรกแล้วครับบ่าวโรจก็จะค่อยตัดไปเรื่อยๆจนสุดนั่นแหละครับ อันนี้วันนี้ก็เริ่ม เอามาแต่บริเวณรอบๆเห็นไหมครับ ด้านหน้านี้เมื่อก่อนจะรก ประมาณหัวเข่า ตอนนี้บ่าวโรจก็ตัดไปแล้วนะครับ จะตัดประมาณนี้นะครับเพราะว่าจะได้ให้มันปกคลุมหน้าดินด้วยนะครับ จะไม่เอาโล่งเตียนเมื่อก่อนตอนที่บ่าวโรจทำยางพาราใหม่ๆเนี่ย บ่าวโรจจะใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ พ่นเลยครับโล่งเตียนคิดว่าแบบว่าข้อดีของมันคือในการโล่งเตียนก็คืออย่างทางภาคอีสานนี่ก็จะจะนิยมใช้แบบนั้นก็คือให้มันโล่งไปเลยครับมีแต่ดิน นะครับ ก็ ก็ ข้อดีก็คือ มันไม่กังวลเรื่องสัตว์เลื้อยคลานอะไรต่างๆใช่ไหมครับ อันนั้นคือข้อดีนะครับบ่าวโรจก็เลย ตอนกรีดใหม่ๆก็ทำตามเพื่อนๆบ้านนะครับก็ฉีด พ่นให้มันโล่งเตียนไปเลยนะครับเนี่ยอย่างอย่างในในจอนี้นะครับ เมื่อ ย้อนกลับไปเมื่อสี่ห้าปีที่แล้วบ่าวโรจทำแบบนี้แหละครับ แต่ตอนนี้ไม่แล้วครับเหลือหญ้าไว้หน่อยครับ เห็นไหมครับถึงบางบางจุดก็เป็นดิน บางจะส่วนใหญ่บ่าวโรจน์จะเอาหญ้าไว้ เวลาเราตัดปุ๊บหญ้าตัวนี้แหละครับจะเป็นปุ๋ยนะครับพอบาวโรจน์ฉีดจุลินทรีย์เข้าไปเนี่ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปทำการกระบวนการย่อยสลาย พวกใบหญ้าเนี่ยครับให้กลายเป็นปุ๋ยปุ๋ยต่อไปนะครับ เหตุผลที่บ่าวโรจน์ เหลือหญ้าไว้นะครับให้อุ้มดินเอ้ยไม่ใช่ให้ปกคลุมหน้าดินแล้วก็ ส่วนที่มันตายก็จะเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ วันนี้จะมาตัดหญ้าคือเก่าครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปตัดหญ้ากับบาวโรจน์ครับผม ไปครับเพื่อนๆครับครับครับ ปกติบ่าวโรจน์ก็ สิใช้ตัดออกจังซี่แหละครับ แล้ววันนี้ก็ เอ่อ มันอาจสิเบิ่ง นกฮกๆจังซี่แหละครับบ่าวโรจน์สิ สิเอาต้นกล้วยมาปลูกน้ำจังซี่แหละครับมันก็เลยเบิ่งเบิ่งบ่โล่งสะอาดตาปานใดครับ ในสวนยางบ่าวโรจน์สิมีต้นกล้วยต้นไผ่นะครับ ที่บ่าวโรจน์เฮ็ดคลิปดูๆแล้วครับ ต้นไผ่ เนี่ยล็อกนี้ก็จะเป็นต้นไผ่ไผ่ กิมซุงไผ่หวานแล้วก็ไผ่เลี้ยงนะครับไผ่เลี้ยงต้นใหญ่ๆนะครับ กอกล้วยนะครับ สิให้โล่งเตียนเลยนี่ บ่าวโรจน์เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่า บ่าวโรจน์ มีพื้นที่จำกัดนะครับอยากใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์ที่สุด ก็เลยต้องหาวิธีการก็คือแซมด้วย พืชต่างๆที่สามารถปลูกได้ในไร่ยางนะครับทั้งข่าตะไคร้แม่นเบิดครับผม แล้วก็ หญ้าก็สิบ่ใช้สารเคมี นะครับก็สิเป็นจังซี่แหละครับใช้วิธีการตัดเอาจังซี่แหละ ตัดเอาก็สิเหลือหญ้าไว้คลุมหน้าดินได้อย่างน้อยนะครับวันนี้ได้ส่ำนี้แหละครับพอดีฝนตกได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าก็มื้ออื่นจังสิเข้ามาใหม่นะครับเนาะไปขอบคุณหลายๆครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามนะครับนะขอบคุณและสวัสดีครับ